หน้าตาที่สวย เช็ค นิสัยที่น่ารัก เช็ค ท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ เช็ค และท่าโจมตีที่หนักแน่น เช็ค ผมรู้สึกตัวอีกที Genshin Impact ก็เปิดมา 4 ปีแล้ว และแน่นอนครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีตัวละครหญิงน่ารักมากมายเข้ามาในเกม ไม่ใช่นายเว้ย ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตัวละครหญิงสุดน่ารักในดวงใจของผม และผมก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นตัวละครในดวงใจของใครหลาย ๆ คนเช่นกันครับ ตัวละครตัวแรก หูเต๋า จริง ๆ แล้วคนนี้ผมแอบชอบมานานตั้งแต่ตอนที่น้องเขาออกมาใหม่ ๆ เลยล่ะ หูเต๋าเธอไม่ใช่ผีนะครับ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเธอเป็นผี น่าจะเป็นเพราะว่าท่าทางผีหลอกแบบนี้แน่ ๆ เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้ สารภาพว่าตอนที่ผมเห็นนะผมก็คิดว่าเธอเป็นผีเหมือนกันครับ แต่หูเต๋าไม่ใช่ผีนะครับ เธอคือหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิง ผู้ดูแลองค์กรจัดงานศพแห่งลีเย่คนที่ 77 แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เธอเป็นสัปเหร่อนั่นแหละครับ หูเถามีนิสัยเป็นกันเองมากๆ ทุกคนที่เคยได้ยินข่าวลือ หรือว่าเคยได้เจอก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หูเถาเนี่ยเป็นคนที่แปลกมาก ความคิดสุดแปลกของเธอ มีมากกว่าปลาทั้งทะเลสาบซะอีก แต่แปลกๆแบบนี้เป็นจุดขายที่ดีเลยนะครับ ปกติแล้ว น้องจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบเล่นแผลงๆเอามากๆเลยล่ะ
This treasure map's bow ours. We just follow it all the way.
น้องก็ยังชอบออกเที่ยวเล่นไปทั่วเพื่อแกล้งคนในเมืองอีกต่างหาก
Hey, wait. Did you just hear something?
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวีรกรรมความแปลกของน้องหูเถาให้ฟังนะครับ มีครั้งหนึ่งที่หูเถาโดดเรียนเพื่อไปนอนในโลงศพ ซึ่งคนปกติไม่น่าจะทำอย่างนั้นกัน จริงไหมครับ โดดเรียนเพื่อไปนอนในโลงศพเนี่ยนะ เพื่ออะไรครับ อยากซ้อมก่อนที่จะกลายเป็นวิญญาณจริงๆใช่ไหม และเมื่อไหร่ก็ตามที่หูเถาเจอฉีฉี ด้วยความที่หูเถาเป็นสัปเหร่อและฉีฉีเป็นซอมบี้ น้องก็มักจะลักพาตัวฉีฉีเพื่อนำไปฝัง เพราะว่าหูเถามองว่าการตายนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหนีได้ พูดง่ายๆเลยก็คือฉีฉีเธอน่ะตุยเย่ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเธอถึงมาเดินอย่างนี้ได้ล่ะ นี่เนี่ยจับใส่โลงซะเลย เพราะฉะนั้นการฝืนความตายเนี่ยจึงผิดหลักกฎธรรมชาติในความคิดของเธอ และนั่นก็เป็นเหตุทำให้ซอมบี้อย่างฉีฉีเนี่ยโดนหูเถาลักพาตัวไปฝังอยู่บ่อยๆ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยที่หูเถานำถุงดำขนาดเล็กจนเกินไป เพื่อไปลักพาตัวฉีฉี มันก็เลยทำให้หัวของน้องเนี่ยโผล่ออกมาจากถุงครับ ตัวละครหญิงคนที่สองไรเดนคุณแม่ขวัญใจของใครหลายๆคน ดูท่าไม้ตายนั่นสิครับ และนี่คือลูกของเธอครับ เขาคือเจ้าเด็กปากแซบคนนี้นี่แหละ ไรเดนเป็นเทพที่หนักแน่น และมีความกล้าหาญในการปกครองเมือง เธอเป็นผู้ใช้โนสิตธาตุสายฟ้า และมีความแสวงหาความเป็นนิรันดร์แต่เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ร่างจริงของไรเดนไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ นี่ต่างหากล่ะ
Only through eternity are you closest to the heaven.
คือตัว ตนที่แท้จริงของเธอ ส่วนเนี่ยเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดที่พวกเรารู้จักกันในนามว่าโชกุนนะครับ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะใช้หุ่นเชิดอย่างโชกุนทำงานแทนก็เถอะ มันทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายจนต้องทำให้นักเดินทางอย่างพวกเราเนี่ยมาแก้ไขปัญหาให้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นผู้นำไรเดนเป็นคนที่มีความเด็ดขาดทำให้เป็นขวัญใจให้กับทหารในเมืองอย่างมาก และทุกคนรู้ไหมครับ มีครั้งหนึ่งที่นักเดินทางและไรเดนออกไปเดินเล่นด้วยกัน จู่ๆไรเดนก็นึกอยากกินของหวานขึ้นมา แต่ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเป็นตอนเที่ยงทำให้นักเดินทางไม่ซื้อของหวานให้กับไรเดน เวลานี้ใครเขากินของหวานกัน นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้เธองอน และบอกกับนักเดินทางไปว่าของหวานน่ะไม่ส่งผลต่อความเป็นนิรันดร์หรอกนะ ความลับที่ไม่ลับอีกอย่างหนึ่งของไรเดนก็คือ เธอทำอาหารไม่เป็นครับ แม้แต่ว่าระบบทำอาหารในเกมเนี่ยที่ตัวละครทุกตัวสามารถทำได้ไรเดนก็ไม่มีสิทธิ์ใช้เหมือนคนอื่นๆเขานะครับ ตัวละครหญิงคนที่ 3 อเล็กซิโน ใช่ครับ เธอคือท่านพ่อ เขาเรียกกันอย่างนี้จริงๆนะ เธอเป็นฟาทุยระดับที่ 4 ที่มีนามแฝงว่าเดอะเนฟสาวสวยหล่อเท่คนนี้ เธอคือท่านพ่อจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า ในสงครามของเทวัตทำให้เด็กหลายๆ คนต้องกำพร้าไป อเล็กซิโนคนนี้แหละครับ ที่จะเป็นคนมารับเลี้ยง และฝึกเด็กเหล่านั้นให้โตขึ้นมาเป็นนักฆ่า และสายลับของฟาทุย มีคนเคยบอกไว้ว่า เธอนั้นเหมือนหมาป่าในคาบแกะ ความสง่างามและสนิทสนมที่อเล็กซิโนแสดงออกมา ก็เพื่อควบคุมคนได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง และใครก็ตามที่ได้เจอกับด้านมืดของเธอ จบไม่สวยสักรายเลยอะ แม้แต่ชายก็ยังพูดว่า ถ้ามีผลประโยชน์ที่ดีกว่า เธอก็พร้อมที่จะหันคมดาบเข้าหาเทพน้ำแข็งได้ทุกเมื่อ ตัวละครต่อมาฟูรินะเทพน้ำแห่งเมืองฟอนเทน และเหล่าแก๊งซีฟู้ดของเธอ ฟังและหิวเลยครับ เธอเปรียบเสมือนดาราที่โดดเด่น ไม่ว่าการแสดงหรือว่าการพิจารณาคดี เธอจะปรากฏตัวในที่นั่งพิเศษอย่างตรงต่อเวลาเสมอ แต่ในบางครั้ง เธอก็ทิ้งที่นั่งและความสนใจต่างๆ เพราะว่าของหวานรสชาติที่ไม่ถูกปาก อารมณ์แบบว่า พอของหวานไม่อร่อยก็หงุดหงิดซะเลย แต่ว่าเธอก็มีช่วงเวลาจริงจังเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตอนที่เธอก้าวขึ้นสู่เวทีฟูรินะจะเปลี่ยนจากเทพผู้น่ารักและเอาแต่ใจ เป็นนักแสดงที่สามารถแสดงบทบาทได้ทุกอย่าง ราวกับว่าเธอนั้นเกิดมาเพื่อการแสดงละครโดยเฉพาะเลยแหละครับ การแสดงครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยมันทำให้เธอได้รับสมญานามว่า ดาราที่ดังที่สุดแห่งเมืองฟอนเทน เรียกได้ว่าเป็นไอดอลเลยก็ว่าได้นะครับ ฟูรินะเป็นตัวละครธาตุน้ำที่ใช้อาวุธดาบสั้น สามารถสลับโหมดเล่นได้ทั้ง heal และ damage ธาตุน้ำครับ ทั้งน่ารักและเก่งหลายด้านขนาดนี้ ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ควรมีติดตัวไว้ในทีมเลยล่ะ และตัวละครหญิงคนที่ 5 varesa น้องวัวสุดน่ารัก เรื่องพละกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าน้องสามารถปกป้องเราได้ครับ มันจะมีสักกี่คนครับที่พร้อมจะปกป้องเราได้ทุกเมื่อเนี่ย แค่ท่าทางโจมตีก็รู้แล้วว่า damage ความน่ารักเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ท่าวิ่งปั่นๆที่น่ารัก แถมยังมีเอกลักษณ์ขี้อาย ซุ่มซ่าม แต่ก็ยังกินเก่งสุดๆ สาวกินเก่งก็มักจะน่ารักใช่ไหมล่ะ จากข้อมูลที่ผมหามานะครับ ร่างกายของ varesa จะเผาผลาญไวมาก สามารถกินอาหารได้เท่ากับ 80 คนเลยทีเดียว ขนาดไปมอนยังต้องยอมแพ้ ปกติแล้วน้อง varesa เนี่ย เขาจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ แต่ว่าถ้าใส่หน้ากากเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมที่จะบวกทุกเมื่อเลยแหละ นี่เป็นไงล่ะ โหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะ โหดขนาดนี้ พร้อมจะเป็นตัวละครตัวโปรดของคุณได้หรือยังครับ และที่สำคัญครับทุกคน ตอนนี้น้อง varesa มาหาทุกคนแล้วใน Genshin Impact patch 5.5 พร้อมกับตัวละครใหม่ 4 ดาว อย่างเอียนซาน ที่เป็นตัวละครสายฟ้า support สามารถเอามาจัดทีมคู่กันได้เลย ในเวอร์ชันนี้จะมาพร้อมกับชนเผ่าใหม่อย่าง Collective of Plenty ให้เราได้ไปสำรวจกัน เป็นพื้นที่ของเผ่าผองสรรพสิ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟ และมีการปะทุอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินไม่ระวังแล้วก็ไม่แน่นอน และก็มีบอสใหม่ด้วยนะครับ แถมในช่วงนี้เนี่ยภูเขาไฟยังปะทุถี่ขึ้นอย่างผิดปกติ ภายในจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ Genshin Impact เวอร์ชัน5.5 รอให้ทุกคนเข้ามาร่วมสำรวจด้วยกันอยู่นะครับ และนอกจากนี้ผมยังมีโค้ดสุดพิเศษมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย ใครจะไม่ชอบล่ะของฟรีแบบเนี้ยจริงหรือเปล่า Genshin Impact เวอร์ชัน5.5 ยังมีตู้ rerun ตัวละครกลับมาให้ทุกคนได้สุ่มด้วยกันอีกนะครับ โดยในครึ่งแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับเซียนนกกระเรียงอย่างเชียนหยุน และในครึ่งหลังก็จะมีตัวละครโหดอย่างซิโลเนนมาพร้อมกับตัวละครเทพลมอย่างเวนติ รักใครชอบใคร หรืออยากจัดทีมมาเล่นคู่กับ varesa ก็ฟาร์มเพชรรอกันได้เลยครับ ดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง เล่นได้ทั้ง PC และมือถือ แต่ถ้าใครกลัวพื้นที่ไม่พอ ตอนนี้ Genshin Impact Cloud เปิดให้บริการในไทยแล้วนะครับโหลดมาเล่นด้วยกันนะ และนี่คือทั้งหมด 5 ตัวละครที่ผมชอบจาก Genshin Impact เพื่อนๆชอบตัวละครไหน อย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน และสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันจนจบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ